ครับ สวัสดีครับพี่เพื่อนๆวันนี้เอาพระสวยงามให้ชมอีกหนึ่งองค์ครับ เป็นพระชัยวัฒน์พรหมมุนีนะครับของหลวงปู่วิเวียรวัดดวงแขนะครับ ปีพุทธศักราช 2534 นะครับ มีจานนะครับนะ เป็นพระหล่อโบราณนะครับ เป็นพระหล่อโบราณ เดี๋ยวเราไปชมความสวยงามกันที่องค์พระเลยนะครับนะ เป็นแบบลักษณะไหนนะครับนะ ก็เหมือนเดิมครับพี่เพื่อนๆหยิบพระมาเราก็ดูมวลรวมครับพี่เพื่อนๆจริงๆผมอยากตัดสเกลนะ แต่ว่า พี่ๆเพื่อนลองไปทำดูนะครับ มีพระก็ลองไปทำดู ผมจะไม่ตัดแล้วนะครับนะ เราก็ดูทรวดทรง ความสัดส่วนสมมาตรนะครับ ว่าพระได้สัดได้ส่วนสมมาตรไหมนะครับนะ แล้วอันนี้เขาเป็นพระหล่อโบราณ พระหล่อโบราณก็ต้องดูเหมือนเดิมครับ เทคนิคมันมีอยู่เท่าไหนก็ต้องดูประมาณนั้นนะครับนะ ก็หมายถึงว่า การดูพระหล่อโบราณเบื้องต้นเลยก็ต้องดูเนี่ยครับ การประกบพิมพ์ครับ เห็นไหมก็ต้องมีครับ ก็ต้องมีทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ คือพระหล่อโบราณนะครับนะ หล่อแบบโบราณนะครับ ถึงจะเป็นพระปี 2534 นะครับ แต่เป็นการหล่อแบบโบราณนะครับเนี่ยเราต้องเห็นมีรอยประกบเห็นไหม รอยประกบจะต้องมีนะครับ แล้วก็ 2 ดูอะไรครับ 2 ก็ต้องดูเนื้อหาครับ ไม่มีอย่างอื่นนะครับตำหนิจุดไม่มีนะครับพี่เพื่อนๆดูเนื้อหาอย่างเดียวนะครับ เห็นไหมพี่เพื่อนๆสังเกตไหมว่าเนื้อองค์พระเนี่ยจะยับย่นนะครับ อย่างที่ผมได้เคยบอกไปในทุกๆคลิปนะครับพี่เพื่อนๆ คือหล่อโบราณมีอยู่เท่านี้เลยครับ ก็ ดูวิธีการสร้างครับ แล้วก็ดูเนื้อโลหะเห็นไหม เนี่ยครับจะต้องยับย่น แล้วก็จะต้องมีอันเนี้ยอย่างเงี้ยลักษณะการไม่เข้านะครับนะ การไม่เข้าพิมพ์นะครับนะ แล้วก็มีการแบบ คือไม่สวยงามครับ หมายถึงว่า คือความสวยงามมันจะลดน้อยลง เพราะเป็นการหล่อโบราณนะครับนะ เป็นการเทลงไปในเบ้า ในพิมพ์นะครับนะ ก็ไม่ได้มีอะไรเข้าไปช่วย แต่ว่าเทคโนโลยีสมัยใหม่หมายถึงว่าพอปีมันสูงขึ้น คือ แม่พิมพ์ก็จะดีขึ้น พี่ๆเพื่อนนึกออกไหมมันก็จะทำให้คมชัดขึ้นนะครับนะ เพียงแต่ว่าถ้าเราจะไปเปรียบเทียบกับพระที่ยุคเก่าก็หมายถึงว่ามันเปรียบเทียบกันได้ก็คือเนื้อหาที่ผมได้ดูในลักษณะสองอย่างเบื้องต้นนะครับ ก็คือ ข้างประกบนะครับ แล้วก็เนื้อหายับย่นเท่านั้นเลยนะครับ ไม่มีอย่างอื่นนะครับ ไม่มีอย่างอื่นนะครับนะ เทคนิคมันมีอยู่เท่านี้นะครับนะ การดูพระหล่อโบราณนะครับ คือเนื้อต้องยับย่นนะครับ แล้วก็เนี่ยเราสังเกตเราก็ยังจะเห็นเนี่ย พวกคราบเนี่ยครับพี่ๆเพื่อนเห็นไหมเห็นในซอกตามซอกไหมครับ เราก็จะเห็นพวกนี้ครับ เป็นคราบ ขี้บงขี้เบ้าก็จะต้องมีนะครับนะ เป็นปกตินะครับนะ เป็นปกตินะครับนะ เนี่ยเห็นไหมแต่ความคมชัดละน้อยเห็นไหม ซึ่งจะไม่เหมือนกับพระหล่อฉีดแล้วหล่อเหวี่ยงนะครับจะคนละสไตล์นะครับนะ คือมันมีเทคนิคเท่านี้เลยพี่ๆเพื่อนดูง่ายๆครับ เราก็ดูความสวยงามอย่างเดียวนะครับ เห็นไหมว่าหน้าองค์ท่านเนี่ยองค์พระเนี่ยเห็นไหม ยิ้มสวยนะครับ แล้วก็เนี่ยเห็นไหมดูอิ่มเอมนะครับนะ เนี่ยดูมวลรวมนะครับสวยงามมากนะครับนะสวยงามนะครับนะเนี่ยเราจะพลิกไปทางไหนนะครับคือลักษณะของพระแท้เนี่ย คือดูมีชีวิตชีวาครับหมายถึงว่าดูแล้วมีความสุขครับนะ ไม่เหมือนกับพระเก๊พอพระที่เก๊เนี่ยเวลาหยิบมามันจะไม่มีมันจะรู้สึกแปลกๆหมายถึงว่า เราจะตะกิดตะขวงใจเอ๊ะมันตรงนั้นก็แปลกตรงนี้ก็มันรู้สึกแปลกๆอะครับนะแต่ถ้าพระแท้เนี่ย หยิบมาเนี่ยคือความสง่าหมายถึงว่าดูแล้วจะมีชีวิตชีวาเห็นไหมพี่เห็นหน้าหลวงพ่อไหมอิ่มเอมนะครับแล้วก็ยิ้มหวานนะครับนะ เนี่ยแล้วทุกอย่างมวลรวมดีมากหมายถึงว่าเนี่ยเป็นระเบียบเรียบร้อยพี่เพื่อนเห็นไหมเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับแล้วข้างล่างเนี่ยข้างล่างรุ่นนี้เขาจะมีจานมือนะครับนะเป็นจานมือนะแต่ว่า จะชัดหรือเปล่าเวลาลงกล้องแบบนี้นะเดี๋ยวนะเดี๋ยวผมพยายามดูกัน เนี่ยครับเราจะเห็นนะครับเราก็จะเห็นนะครับว่ามีรอยจานนะครับเดี๋ยวต้องออกไปหน่อยไหมเพราะพระองค์เล็ก เนี่ยครับเราจะมีรอยจานนี่ครับเห็นไหมเนี่ยที่เป็นเส้นๆนะครับเนี่ย เป็นรอยจานนะครับแล้วก็มีการเก็บตะไบนะครับ เนี่ยก็ต้องเก็บตะไบแบบนี้เหมือนกันเห็นไหม เนี่ย เนี่ยก็คือลักษณะของพระหล่อโบราณนะครับ ก็ตรงตาม การสร้างนะครับแล้วก็ เนื้อโลหะนะครับ หมายถึงว่าต้องยับย่นนะครับแล้วก็ มีรอยประกบพิมพ์นะครับนะนี่ก็คือลักษณะของพระโบราณและตรงนี้เขาก็จะมี ตอกโค้ดนะครับนะตอกโค้ดเป็นณนะครับเป็นณ ร้อยณ14อ่ะเขาเรียกณ14เหรอผมก็ไม่รู้หรอกนะเนี่ยก็ต้องการตอกก็ต้องเป็นแบบนี้เลยคมชัดเห็นไหม เนี่ยการตอกก็ต้องคมชัดนะครับเดี๋ยว ไม่ซูม เนี่ยครับต้องคมชัดแบบนี้นะครับนะ การตอกต้องคมชัดแบบนี้นะครับ คือจะไม่ได้หล่อไปในตัวนะครับนะต้องเขามีการหมายถึงว่าเขามาตอกที่หลังนะครับนะ เนี่ยก็ต้องคมชัดนะครับ เห็นไหม เนี่ยต้องคมชัดลึกอย่างนี้นะครับ คมชัดลึกนะครับนะเนี่ยครับก็ดูรายละเอียดพวกนี้ต่างๆนะครับนะเพราะว่า พระพอมีเริ่มมี ปีมันสูงขึ้นประวัติการสร้างก็จะเริ่มชัดขึ้นนะครับหมายถึงว่าเราก็จะหาข้อมูลได้นะครับทั่วๆไปนะครับนะ ทั่วๆไปนะครับซึ่งไม่เหมือนกับพระโบราณนะครับพระโบราณมากๆเวลาหาข้อมูลแล้ว ยุ่งยากเหมือนกันนะครับเพราะว่า ข้อมูลบางทีไม่ครบแล้วก็ไม่ชัดเจนนะครับนะ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไปด้วยนะครับถ้าพระโบราณบางทีเราหาข้อมูลแล้วข้อมูลบางอย่างมันผิดพลาดนะครับนะ เราก็จะ ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับเพราะว่าบางทีนะครับนะเนี่ยเห็นไหม ความยับย่นจะต้องมีทั้งหมดนะครับเพื่อนๆเนี่ยและเม็ดอะไรนะเม็ดพระศกอ่ะ เนี่ยจะต้องเป็นลักษณะเนี่ยครับเนี่ยคือการหล่อโบราณมันจะไม่คมชัดพี่ๆเพื่อนเห็นไหม มันจะไม่คมชัดหรอกแต่ว่ามองโดยรวมแล้วออกมาดีนะครับโดยรวมแล้วออกมาสวยนะครับเห็นไหม เนี่ยเวลาเรา ดึงยาวออกไปเนี่ย จะคมสวยเห็นไหม พระหล่อโบราณนะครับอันนี้เป็นการเททองแบบเทแบบโบราณนะครับนะ แต่ผมว่าพอยุคสมัยดีขึ้นนะครับนะเทคโนโลยีต่างๆหมายถึงว่าเบ้าการแม่พิมพ์อะไรทุกอย่างก็จะดีขึ้นนะครับความคมชัดก็จะมาขึ้นนะครับนะ ก็จะคมชัดขึ้นเพียงแต่ว่าก็ยังเหมือนเดิมคือลักษณะขององค์พระก็จะเหมือนเดิมก็คือวิธีการดูก็คือประกบข้างแล้วก็เนื้อหายับย่นนะครับนะไม่มีอะไรไปอย่างอื่นนะครับนะกระดกกระเด้งตำหนงตำหนินะครับ คือ ก็ว่ากันไปนะครับพี่ก็ว่ากันไปเพราะพระหล่อมันตำหนิไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับมันแล้วแต่นะครับว่าออกมาแล้วใครได้ของสวยใครได้ของไม่ค่อยสวยนะครับนะ ก็ว่ากันไปครับนะ ก็เล่นหากันให้ มีความสุขอะครับพี่เพื่อนดูพระแล้วต้องพระต้องมีความสุขด้วยหมายถึงว่าเนี่ยเรามองเนี้ย เห็นไหม พระท่านยิ้มสวยสวยนะครับดูแล้วสงบนะครับนะ เนี่ยครับมันก็มีความสุขแล้วครับ คือเอามาให้ชมความสวยงามเป็นพระองค์เล็กๆนะครับเนี่ย องค์นิดเดียวเองนะครับเนี่ยถ้าเทียบกับเอาอะไรเทียบดีอะเนี่ยเอานิ้วก้อยผมเนี่ยดูดิเล็กกระจิ๋วหลิวเลย องค์นิดเดียวเองครับน่ารักนะครับเนี่ยถ้าเอาไปขึ้นคอสวยๆก็นะน่ารักดีครับน่ารักครับ ไซส์อย่างนี้น่ารักน่าใช้ครับนะเลี่ยมกำลังสวยเลยครับ เนี่ยแล้วพี่ๆเพื่อนดูเนื้อหาเห็นไหมเนี่ยเราดูเนื้อหาอย่างเดียวครับเนี่ย ไม่มีอะไรยากเลยครับแล้วไม่ต้องคิดลึกครับไม่ต้องคิดลึกเขาคิดลึกปุ๊บปวดหัวเลยเนี่ยครับ ไม่ต้องคิดลึกคิดลึกปวดหัวเลยครับ คือพระแท้แท้อยู่แล้วครับอย่างเงี้ยคือแท้ดูไม่ต้องมาให้ใครดูครับอย่างเงี้ยแท้แน่นอนครับเนี่ย คือแท้แน่นอนแล้วก็อยู่ที่ว่า ใครจะคิดยังไงครับมันก็มีแค่นี้เลยนะครับแต่ว่า อย่างนี้ไม่ต้องไม่ใครพิสูจน์ครับเพราะว่าเราดูเองได้นะครับนะเนี่ย ลักษณะของพระเรียบร้อยสวยงามแล้วก็มีการเนี่ยถูกต้องตามตำรานะครับถูกต้องตามตำราวิธีการดูนะครับแบบโบราณนะครับนะไม่มีอย่างอื่นครับมีแค่นี้นะครับตำหนิจุดครับไม่มีหรอกครับนะ ดูพระสไตล์ผมต้องดูแบบความสวยงามเป็นหลักความเรียบร้อยนะครับแล้วก็วิธีการสร้างว่ามันถูกวิธีไหมนะครับถ้าเกิดว่าพระรุ่นนี้เขาบอกหล่อโบราณแล้วเนื้อมาตึงเปี้ย สีโลหะไม่ใช่ก็ผิดแค่นั้นเองนะครับมันก็ผิดทางแค่นั้นเองคือเขาก็บอกว่าอยู่แล้วว่าเป็นพระหล่อโบราณนะครับนะแล้วจะให้เนื้อตึงเปี้ยแบบเป็นพระหล่อแบบพระหล่อฉีดหล่อเวียงก็ผิดทางแค่นั้นเลยไม่มีอะไรเห็นไหมง่ายๆถ้าพี่เพื่อนไม่ต้อง ไปคิดอะไรเยอะครับแล้วไม่ต้องไปอะไรหมายถึงว่า คือเราถ้าเรารู้วิธีการสร้างหมายถึงว่าเรารู้วิธีประวัติการสร้างขององค์พระหมายถึงว่าประวัติของการสร้างอ่ะเราก็จะเข้าใจว่าอ๋ออันนี้พระเขาสร้างแบบไหนอันนี้เขาหล่อโบราณนะอันนี้เขาหล่อเหวี่ยงนะอันนั้นเขาหล่อฉีดนะเนี่ยพอเราทราบลักษณะตรงนั้นปุ๊บเราก็จะมาดูที่องค์พระเราได้เลยว่า อ๋อหล่อโบราณจะต้องเป็นยังไงหล่อฉีดจะต้องเป็นยังไงหล่อเหวี่ยงจะต้องเป็นยังไงครับนะแค่นี้เลยครับแล้วก็ดูลักษณะว่าพระเนี่ยมันใช่ไหม อ้วนท้วนอุดมสมบูรณ์ไหมถูกต้องแล้วเนาะถูกอะไรอ่ะเขาเรียกว่าได้สัดส่วนสมมาตรไหมนะครับนะถ้ามันผอมไป ถ้าเอาง่ายๆ ถ้าวิธีการสร้างมันผิดจากประวัติการสร้างครับก็คือผิดแค่นั้นเองนะครับง่ายๆแค่นี้เลยนะครับนะก็วันนี้ก็เอาพระสวยงามให้ชมนะครับไม่มีอะไรนะครับมาแล้วก็เหมือนเดิมนะครับนะขอพรหลวงพ่อนะครับ ก็ ขอพรหลวงพ่อนะครับให้พี่ๆเพื่อนนะครับ มีความสุขความไอพี่ๆเพื่อนและตัวผมนะครับมีความสุขความเจริญนะครับคิดอะไรให้สมหวังสมความปรารถนานะครับแล้วก็ให้พ้นจากทุกโศกโรคภัยทั้งปวงนะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ